ผมก็ยังคงเอาน้ำเข้านาเหมือนเดิมนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย ก็ยังเอาเข้าเหมือนเดิม เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่านู่นนะครับ ให้นู่น ประมาณหลายเมตรนะครับ เนี่ย ต่อลงไปแบบนี้ ต่อแบบนี้ลงไปเลยนะครับ เนี่ย สวัสดีครับ ช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพามาดูนะครับ ปัจจัยในการทำนาและก็ไอปัจจัยที่เราคุมไม่ได้นะครับ เพราะว่า ในการที่เราเอาน้ำเข้ามาแบบนี้นะครับ เนี่ย มันต้องมีระบบ น้ำเพื่อที่จะเอาเข้ามานะครับ แต่ก่อนน้ำไม่ได้เยอะขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ตอนนี้เนี่ย อันนี้คือแผงโซลาร์เซลล์ที่ผม ผันน้ำ เอาน้ำเข้ามาจาก ตรงนี้นะครับ แต่ก่อนนะครับ แต่ก่อนวันพฤหัสนะครับจำได้วันพฤหัส น้ำมันไม่ขนาดนี้นะครับ น้ำมันจะอยู่ตรงนู้นลึกๆนะครับ พอวันนี้วันพฤหัสศุกร์เสาร์นะครับ วันนี้วันเสาร์ แค่3 วันเองนะครับ เห็นไหมครับ น้ำเพิ่มขึ้นมาแล้ว ฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นฝั่งห้วยฝั่งนู้นท่วมนะครับ ก็คืออันนี้คือปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้นะครับ อาทิตย์ก่อนยังเอาน้ำเข้านาอยู่เลยนะครับ แต่ละคนนะครับ แต่อาทิตย์นี้คือ ได้เอาน้ำออกจากนานะครับ เนี่ย แต่ก่อนจะเห็นปั๊มผมนะครับ เดี๋ยวผมดูให้ดูภาพเก่าๆ ปั๊มผมมันจะอยู่ข้างล่างเนี่ย ตอนนี้คือน้ำอยู่ใกล้ๆเนี่ยครับ ประมาณเม็ดหนึ่ง นิดเดียวนะครับ นี่ใกล้ๆซึ่งถ้า ห้วย นี้ท่วมนะครับ มันก็จะท่วมข้ามมาฝั่งนี้นะครับ จบนะครับสำหรับ การดำนาของผม คือน่าจะข้าวน่าจะตายนะครับ อันนี้คือดำใกล้เสร็จแล้วนะครับ เนี่ย นู่น ดำเองนะครับ เพราะว่า ผมเน้นเรื่องความปลอดภัยนะครับ ปลอดภัยในการกินของเราในอันดับแรกนะครับ ตอนนี้ ประมาณเที่ยงนะครับ เที่ยง เนี่ยเที่ยง 45นะครับ เนี่ย แผงโซลาร์เซลล์ผมก็ให้มันทำงานนะครับ ให้ทำงาน นี่เดี๋ยวให้ดูนะครับ ผมก็ยังคงเอาน้ำเข้านาเหมือนเดิมนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ย ก็ยังเอาเข้าเหมือนเดิม เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่านู่นนะครับ ให้นู่น ผมต่อลงไปนี่ประมาณหลายเมตรนะครับ เนี่ย ต่อ ลงไปแบบนี้ ต่อแบบนี้ลงไปเลยนะครับ เนี่ย ท่วมแล้วนะครับ ท่วมหมดเลย ท่วมจริงๆ ท่วมทุกที่เลยนะครับ เห็นไหมครับ ก็คืออันนี้ที่ดำเมื่อวานนะครับ ที่ดำเสร็จแล้ว แล้วน้ำมันเพิ่งมาเมื่อคืนนะครับ อันนี้ก็เพิ่งมาเมื่อคืนทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดนี้ คือที่ดำมาก็คือจบนะครับ จบ <laughs> คงจะต้องหาก้าเพื่อที่จะมาดำนาตรงนี้ใหม่นะครับ เรียบร้อย นี่นะครับ ก็เป็นผลเสียอีกอย่างหนึ่งที่เรากำหนดไม่ได้นะครับ เรากำหนดไม่ได้จริงๆว่าน้ำจะมาตอนไหน น้ำจะมาอย่างไร ฝนจะมา อุณหภูมิจะร้อน จะไม่มีน้ำ น้ำขาดช่วงนะครับ นี่ อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากถ่ายทอดให้ดูว่าในการทำการเกษตรนะครับ มันมีปัจจัยหลายอย่างนะครับ ปัจจัยหลายอย่างจริงๆ ซึ่งตอนนี้ถ้าเราจะใช้โซลาร์เซลล์ในการสูบน้ำออกก็ว่าได้นะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ วันพฤหัสกับวันศุกร์ผมยังเอาน้ำจากลำห้วยนะครับ เข้ามานาผมอยู่เลยนะครับ แล้ววันนี้วันอาทิตย์ พฤหัสศุกร์เสาร์นะครับ พฤหัสศุกร์เสาร์ที่ทำการสูบน้ำนะครับ แล้ววันอาทิตย์ก็เป็นแบบนี้นะครับ นี่แหละชาวนาไทยครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ